เหนือฟ้าเหมันว่ะ โอ้กิจกรรมใหม่เนาะของโทชิโร่เนาะ มีให้ทดลองตัวละครด้วยมีกาชานะครับผมนะ นี่มีภารกิจนะครับผมนะ login สะสมหมูได้เพชรฟ้า โอเค การประจำตัวของฮินาโมริใช่ไหม หุย ผ่านกิจกรรมครบ8ครั้งเพื่อปลดล็อก ตั๋วทอง ผ่านโอ้เนื้อเรื่อง โอเคมีบัตรทองอยู่ในนี้ด้วยทุกคนอ่ะกดรับมาก่อนนะครับ บทขั้นกิจกรรมอ๋ออันนี้เหรอ โอ้เมื่อครั้งเยาว์วัยของฮิซึกายะ สวัสดีครับพี่ขอมาขิงหน่อยฮะว่าไงได้ไปเท่าไหร่โดนไปเท่าไหร่ผมการันตีออกสองตัวอย่างเอ้ยการันตี82 80ออก2ตัวมันก็ so good นะ โอเคมีโหมดเนื้อเรื่องของฮิซึกายะมาเนาะแล้วก็กิจกรรมประจำวันอันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้คืออะไรเอ่ย ฝูงฮอลโลจู่โจม อ่ะเดี๋ยว เราค่อยมาดูอันนี้ละกันหน้า อะไรเนี่ยรับคะแนนการต่อสู้จากการต่อสู้และสะสมเพื่อรับรางวัลได้นะครับ นะฮะกติกาของกิจกรรมนะครับจะเก็บคะแนนหลังจากการต่อสู้ที่สอดคล้องกันทุกครั้งที่ผ่านด่าน gameplay เมื่อทำการท้าทายหลายครั้งจำนวนคะแนนการต่อสู้จำนวนครั้งที่สอดคล้องกัน หมายความว่ายังไงกิจกรรมนี้มีระดับความยากที่แตกต่างกัน6ด่านซึ่งต้อง ปลดล็อกตามลำดับการเสร็จสิ้นในด่านที่มีระดับความยากสูงกว่าจะได้คะแนนการต่อสู้ที่มากกว่าโอ้คือมีลำดับนั่นเองใช่ไหม ผมสุ่มโทชิโร่2รอบได้2รอบนี่หมายถึง2ตั๋วหรือ20โล ได้รับรางวัลมากมายที่สอดคล้องกันเนี่ยอ๋อ อารมณ์แบบว่า อ๋อตีเก็บคะแนนตีครับเก็บคะแนนต่อสู้ไอ้สอดคล้องนี่คือถ้าเกิดว่ารอบไหนได้คะแนนเยอะก็บันทึกเป็นรอบนั้นเนาะคล้ายๆกับตีอุราฮาระเรนจิกับเบียคุยะเนาะ ความสำเร็จปุ๊บปั๊บโอเคมีของรางวัลตรงนี้อีกโอ้โหเป็น เนี่ยมีอะไรมาให้เราทำใหม่ละทุกคน2ตัวเองพี่โอ้ยินดีด้วยน้อง เหลือพี่แล้วสินะ นี่มีอะไร โอ้ในการท้าทายโอ้ไอ top 10ผมได้ตั๋วมาใบเดียวเองเหรอเนี่ย top 10นี่ผมได้ตั๋วมาใบเดียวเองเหรอเนี่ยอ่ะช่างมันแล้วกันนะหลักๆก็